สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเที่ยวงานลากพระเมืองนครกันนะครับ ปีนี้ก็เป็นงานลากพระเมืองนครปี 2568 ครับ งานลากพระปีนี้นะครับ ก็จัดกันที่บริเวณหน้าวัดพระมหาธาตุนะครับ ก็จะมีขบวนลากพระจากหลายที่มารวมตัวกันที่นี่ครับ ถนนที่เราเดินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือถนนราชดำเนินครับ ซึ่งถนนนี้จะผ่านบริเวณหน้าวัดพระมหาธาตุโดยตรงครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะทำการปิดการจราจรเป็นถนนคนเดินเพื่อใช้จัดกิจกรรมลากพระนะครับ โดยจะปิดตั้งแต่แยกพานยมไปจนถึงแยกประตูชัยครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงตรงจุดที่จัดงานลากพระแล้วนะครับบรรยากาศตอนนี้บอกเลยว่าคึกคักมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวเก็บบรรยากาศงานลากพระกันครับ เริ่มมีคนทยอยกันมาเที่ยวงานกันเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับจุดที่จัดงานลากพระนะครับ ตอนนี้ก็คึกคักมากนะครับ ในงานนะครับก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาออกร้านค้าร้านขายของกันด้วย
เจ้าอาวาส
เดินมาถึงจุดที่ขบวนรถลากพระมารวมตัวกันแล้วครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ นะครับสมมติว่าเรามีต้องเราแข่งขันการประกวดไปเรื่อย
ขบวนรถลากพระมาจากหลายที่แต่ละที่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ละวัดที่มาร่วมงานลากพระนะครับเขาก็จะมีการตั้งซุ้มทำบุญให้คนได้ร่วมทำบุญบริจาคตามศรัทธาด้วยครับ โอ้โห ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วครับ คนทยอยกันมาเที่ยวงานลากพระกันครับ เสียดายที่ไม่มีโดรนนะครับ ไม่งั้นจะได้ถ่ายภาพมุมสูงมาฝากกันด้วยครับ มาเจอรถลากพระของวัดคลองน้อยครับ รถลากพระวันนี้นะครับ หัวรถทำเป็นรูปพญาครุฑสวยใหญ่อลังการอย่าบอกใครเลยครับ
หลังจากนั้น นะครับกระเทว่าเสร็จสิ้นกันสำหรับคืนนี้
ตอนนี้นะครับ เราก็เดินมาถึงตรงจุดที่เป็นกองอำนวยการและก็เวทีกลางการจัดงานนะครับ
เรามีการกรองแม็กนะครับ มีการกรองแม็กกล้องนนทรีซีโซนรวมทั้งเดินทางข้ามมารวมพิธีเปิดนะครับในส่วน
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของงานลากพระนะครับ ก็คือการตีกลองลากพระครับ เสียงตีกลองลากพระของแต่ละที่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของงานลากพระ เดี๋ยวเราจะเดินดูของแต่ละวัดนะครับ ว่าเสียงตีกลองลากพระของแต่ละวัดเป็นไงบ้างนะครับ
คุณ เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานสงฆ์บน อาสน์ที่เจริญพุทธมนต์สมโภช นี้ก็พร้อมแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ แต่ละวัดนะครับเขาก็จะเปิดไฟประดับรถลากพระนะครับทำให้บรรยากาศในยามค่ำคืนตอนนี้ดูสวยยิ่งขึ้นครับ
ท่านอยากจะเชิญวันนี้ไปสู่วันสุดท้ายจริงๆวันนี้ก็ได้ขึ้นมาประกาศให้ทุกคนทุกแล้วก็ลงไปกินน้ำเป็นเวลา
เที่ยวงานลากพระเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ